เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับออนนี่นิวซีแลนด์อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารเช้าให้คุณผู้ชายแบบเร่งด่วนนะคะ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นอีหยังแล้วมันสิ <laughs> ออกมาหน้าตาเป็นแบบใด เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า นี่ก็คือมีไข่สองฟองเนาะค่ะ ผักสเปเนตแล้วก็แฮมชีสแล้วก็สไลด์อันแครอทนิดนึงนะคะ เดี๋ยว <coughs> มาเบิ่งกันเนาะ ว่าหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบไหน สิสวยงามแบบใดเดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันได้อพี่น้อง ปกติกะว่าสิเฮ็ดอัน ถ้าเฮ็ดอันนี้กะสิผัดพวกนี้ก่อนแต่มื้อนี้สิลองเฮ็ดแบบว่าเอาสดๆลองเบิ่งเนาะ ไข่ <coughs> เอารสชาติใส่จักหน่อย ยังดอกเกลือ ยังก็กินยาก ใส่กะแพ้อาหารทะเลพร้อมและอีกอย่างหนึ่ง ทำอาหารก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ตีไข่ใส่กับนมก่อนเนาะค่ะ ว่าสิลองเฮ็ดไข่ทอร์นาโดให้คุณผู้ชายกินอยู่ดอกแต่ว่า <laughs> ย่านเพิ่นบ่กิน เวลาเร่งด่วนกับตอนนี้เช้าๆนี่ก็สิฟ้าวไปทำงานเนาะค่ะ ถ้าปกติแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเฮ็ดอัน พวกใส่นี่ก็สิ ผัดให้มันสุกจักหน่อยก่อนจังสิได้เอามาลงอีกทีหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้สิลองแบบ เอาใส่สดๆลองเบิ่ง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง <coughs> ถนัดแต่อาหารไทยนะคะ อาหารฝรั่งก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด บ่คือตำแจ่วตำป่น มันสิเป็นให้ข่อยบ่พี่น้อง มันสิสุกให้บ่ ผ่อนไฟลงจักหน่อยกัน ลองทำเบิงหัด หาสรรหาแนวมันที่อันนี้เนาะ ดูแลกันไปพี่น้อง มันสิเป็นไข่เจียวซะบ่เนาะพี่น้อง ฮ่าฮ่าติดกระทะ อย่าหัวควนก็เด้อพี่น้องเลย กระทะอันนี้ โอ้ยแตก น้ำมันมาหยอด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  ตาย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  นานๆทำทีก็คือเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง โอ้ย ไปเกละกังเนาะ มาลุ้นว่ากระทะข่อยสิตกเตายามใดพี่น้อง <laughs> เอ้ย อ้าวแตก โอ้ยบ่ได้งามซ้ำ โอ้ยจะเป็นคือเจ้าของคักเนาะ จีละพี่น้องเอ้ย มันคือขยับบ่ได้เลย แตกซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่งามจ้อย โอ้ย จั่งแม่นอืดลืดคือเจ้าของคัก ตาย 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 ไข่เจียวธรรมดา คือบ่พี่น้อง แตกซ้ำ จะโอมิเลตหรือว่าไข่เจียว <laughs> โอ้ย นี่ละจ้า